ชาติที่แล้วน้องสาวถูกครอบครัวร่ำรวยรับไปเลี้ยง ส่วนฉันถูกคนงานทำความสะอาดรับไปเลี้ยง ผลคือครอบครัวร่ำรวยมีปัญหาภายในรุนแรง พ่อแม่เย็นชา พี่ชายก็รังแก สุดท้ายน้องสาวต้องออกจากบ้านมือเปล่า ครอบครัวของฉันมีความสุขมาก ฉันเป็นเด็กสาวอ่อนแอจากครอบครัวยาก จนที่ถูกคุณชายร่ำรวยตกหลุมรัก ทุกอย่างเหมือนในละครไอดอล น้องสาวแค้นฉันมากจึงอาจฉัน แล้วกลับมาพร้อมกับฉันในวันที่ถูกรับไปเลี้ยง คราวนี้เธอพุ่งเข้าใส่คนงานทำความสะอาดพี่คะ คราวนี้ถึงคิวหนูเป็นนางเอกในละครไอดอลแล้วค่ะ แต่เธอไม่รู้ว่าเหตุที่นางเอกเป็นนางเอก ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับภูมิหลังของฉัน ฉันและน้องสาวฟื้นคืนชีพพร้อมกันในวันที่ถูกรับเลี้ยงที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ในห้องทำงานของผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มีสองครอบครัวยืนอยู่ คือตระกูลกู้และตระกูลจู สมาชิกตระกูลกู้ทุกคนแต่งตัวเรียบร้อย ชายสวมสูท หญิงสวมเครื่